แต่วันนี้มีความชัดเจน
ชัดเจนตรงไหนคะ
ชัดเจนนี่ว่านายกเขาไม่เขาเดินหน้า
ดูได้จากอะไร
แกก็ชอบเขียน Facebook อ่ะคือแกชอบเขียนไอ้
ค่ะ
Facebook หรือหรือ Twitter X อะไรพวกเนี้ย
อ่าท่านก็โพสต์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวพูดถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ
ว่าเป็นโครงการ หนึ่งในนโยบายของรัฐบาลมีจุดประสงค์เพื่อกระตุ้นและวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับประเทศในอนาคต
อืม
รัฐบาลมีความจำเป็นต้องใช้วงเงินงบประมาณราวห้าแสนล้านบาทเพื่อทำโครงการนี้ให้สำเร็จ
เพื่อทำโครงการนี้ให้สำเร็จ
เออแต่ว่าจะได้จะจะ จะจะทำได้ทำไหมเออแล้วก็ทำสำเร็จไหม
ค่ะ อืม
หรือไม่ได้ทำอะไรก็ไม่รู้ล่ะนะ
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนก็ต้องดูว่าเป็นไปตามรัฐธรรมนูญซื่อสัตย์สุจริตไม่มีปัญหา
ที่สำคัญเราไม่ลืมรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐอย่างเคร่งครัด
ใช่ก็ต้องอันนี้มันต้องมีคำอธิบายหมดแต่ละอันคำว่าวินัยการเงินการคลังคืออะไรอะไรมันต้องอธิบายรัฐธรรมนูญว่าไงพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐอะไรต่ออะไรเนี่ยก็เอาใจช่วย
ค่ะ